เดี๋ยวเรา ถอยสกรูเบอร์ 10นะครับ แล้วก็ปลดสาย หมดฮะ <laughs> นะเททิ้งเลยถังสำรอง นะครับแล้วก็เปิดฝา นะครับแล้วก็เช็คด้วยว่าสปริงมันยังเด้งอยู่ไหมนะครับถ้าไม่เด้งก็เปลี่ยนนะครับ พวกสายพวกนี้ก็กรอบไหมนะครับกรอบก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ขัน นะครับแล้วก็หากระมังมารองซะหน่อย เลอะไม่เลอะไม่รู้แหละ ลองไปก่อนแล้วกัน เลอะนะครับสงสัยไม่รอดเลอะ
เลอะไม่เลอะก็เลอะไง
ไม่ต้องใช้กระมังแล้ว
ไหลไปหมดแล้ว
ตากล้องกูส่องไปเลย
ให้กูถ่ายกูก็ถ่ายไปหมดแหละ
เอาสกรู หมุนกลับไปที่เดิมนะครับใช้มือหมุนก่อนนะนำร่องเดี๋ยวไม่งั้น มันจะ ปีนเกลียวได้นะครับ หมุนเข้าไปเลย นะ
มองไม่เห็น
แล้วก็เอา ประแจใส่เข้าไป นะครับ ล็อกให้แน่น นะครับ ตรงนี้ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ ฉีดนะครับทำความสะอาด ถ้าอย่าขี้เกียจหยิบครีมนะครับมันจะเหนื่อยหยิบครีมง่ายกว่านะครับถ้าขี้เกียจลุกหยิบครีมก็ใส่นานครับ <laughs> นี่ครับขยันเดินไปหยิบครีมมานะครับ
ไม่โฟกัส
ขยันไปหยิบครีมมาแล้วก็ใส่มันจะใส่ง่ายนะครับก็ใส่กลับมาให้มันอยู่ล็อกเดิมของมันนะครับ ลดอาการเสียหายได้ นะครับแล้วก็จับเบอร์ 10ตรงนี้ ใส่คืนเข้าไป ได้ครับ อ่ะเสร็จแล้ว นะครับใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวจะใส่นะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ลงไป นะ เติมลงไปเลย นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เปิดอันนี้ด้วย นะ ใส่ไว้ โอ้โหน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีน้ำเงินเลยนะ ไปทางนี้
มองไม่เห็น
ว้าว โอ้โหสีน้ำเงินสวยเลยนะ ถังพักนี่ใส่ถึงแค่ upper นะครับไม่ต้องใส่เต็มหลอดเลยนะใส่แค่ upper นะครับส่วนตรงนี้ใส่เต็ม ใส่จนเต็ม นะครับ ขวดตั้งแพงแต่ไม่รู้สวยป่ะ หลังจากเติมน้ำหล่อเย็นนะครับก็เดี๋ยว ไล่อากาศนะครับสตาร์ทรถ นะ เดี๋ยวรถมันก็จะทำการดูดนะครับ น้ำยาลงไปนะครับถ้ามันพร่องก็ให้เราเติมไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ มอเตอร์ ปั๊มน้ำทำงานนะครับเดี๋ยวมันจะดูดลงไปเราก็ค่อยเติมนะครับ รอจนฟองหมดนะครับรอจนฟองหมดเลยนะครับแต่ถ้าใคร ทำยังไงฟองก็ไม่หมดแสดงว่าระบบอัดอากาศอาจจะรั่วมาทางน้ำนะครับ รถอาจจะเกิดความเสียหายนะครับ มันจะมีอากาศแป๊บเดียวเดี๋ยวรถก็จะนิ่ง เหลือเราก็รอให้อุณหภูมิรถมันทำงานปกตินะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นสักขีดนะเดี๋ยวต้องรอให้มัน3ขีดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรา ดับเครื่องนะครับแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ นะครับ มันก็จะล็อกแบบนี้ เราก็ปิดอันนี้นะครับให้เรียบร้อย นะ อย่าลืมนะครับระดับ upper นะครับไม่ต้องเติมเต็มไอ้นี่นะ แค่ upper พอ ประมาณนี้ครับ